กระซิบ สิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณเสียบมนะครับจากแม่ FC ทุกๆคนครับแล้วก็แม่ศิลปิน FC แม่ศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่า
โดยจนไปครับผม
โอเคขอเชิญน้องนันข้างล่างเลยนะจ้า ลงมาเลยลงมาเลยจ้า มาที่หน้า backdrop กันดีกว่า
เรียนเชิญนะครับที่ด้านล่างนี้เลยนะครับนะสำหรับนะทาง backdrop นะฮะ
นี่ นะฮะอ้าว
เราจะมาสัมภาษณ์อะไรนี้กันทุกทีเลยทุกคิวเลยนะครับ
มาหน้า backdrop ก่อนเดี๋ยวจะเป็นคิวการถ่ายรูปของน้องนันที่ตรงนี้นะ
นะครับ
อ่ะเอากระดาษชำระมาเช็ดซับหน้าหน่อยหรือกระดาษทิชชู่ ขอกระดาษทิชชู่หน่อยมา โอ้ อ่ะมาเนาะซับสิซับ เป็นผู้จัดการก็ต้องซับให้เขา เออ อ่ะซับยังซับยัง ซับแล้วนะเออโอเค
อ่ะนะสี่เพลงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับได้เจอกับน้องนันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยนะครับเฮ้ยคุณหุ่นดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ยสัมภาษณ์กันแล้วเจอกันช่วงตรุษจีน
เขามีความรักฉันบอกเลย
ฮะ
เขามีความรักฉันบอกเลย
ที่คุณไปขุดสวนอยู่นะที่คุณไปขุดสนามบอลอยู่นะ
ใช่
แล้วคุณขุดอีท่าไหนมีความรัก
แต่งงานกับต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงดีมากครับแต่งงานกับต้นมะม่วง
ฮะ
นะฮะดีแล้วจะคุยกับรากมะม่วงต่อเลยด้วย แค่นี้ผอมเลยเหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยว เออ
นี่คุณน้ำหนักลงไหมถามจริง
ไม่ได้ลงนะครับท่านเสื้อตัวใหญ่ครับ
ขยับไซส์เอา
ก็เลย
อ๋อเสื้อตัวใหญ่
เสื้อตัวใหญ่ก็เลยดูผอมครับ
อ๋อโอเคขอโทษ ผมก็ด้วยเดี๋ยวพี่นาถามจี้เลยนะครับอ้าววันนี้น้องนันนะครับนะมาร่วมงานนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยด้วยนะครับกับงานคนลูกทุ่งไลฟ์ที่ฟินิกซ์ประตูน้ำถามความรู้สึกคุณหน่อยเป็นยังไงบ้างได้มาร่วมวันนี้
นะฮะ นะครับ อ่ะ
ก็ดีใจนะครับดีใจมากที่ได้มาร่วมงานนะครับคนลูกทุ่งไหลนะครับดีใจทุกครั้งที่ได้มา
ครับ แม่ๆทุกคนก็มาเป็นกำลังใจคุณอบอุ่นผมดีใจแทนจริงๆ
ร่วมงานใช่ที่ได้มาร่วมงานกับกิจกรรมของคนลูกทุ่งไหลครับขอบคุณพี่ท็อปด้วยครับแล้วก็พี่ดีเจทุกคน
ครับ
ยินดี
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับนะฮะ
ยินดีด้วยนะครับ
นะก็ตั้งแต่วันแรกเราเปิดคลื่นไงพอเรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเราก็ต้องเชิญน้องนันมา
ครับผมนะมาร่วมกันตั้งแต่วันแรกเลยนะให้เกียรติเราเสมอมาด้วยเหมือนกัน
นะนี่ นี่พี่ท็อปกะจะทำโชว์ปลาโลมานะฮะ
ฮะ
และจะเชิญน้องนันนะไปร่วมเล่นกับปลาโลมาด้วย
ไปขี่โลมาอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไหม
อันนั้น
เอาไหม
ไม่เอาครับ
<laughs> คุณเล่นอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะให้แม่ๆเนี่ยได้ถ่ายรูปกันนะครับที่หน้า
ครับ
backdrop ตรงนี้เรา random ดีกว่า random รางวัลที่2เป็น cash card อีก 1,000 บาท
ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เรามีการแจก cash card 1,000 บาทแล้ว1รางวัลครั้งนี้เราจะแจกกันอีก1รางวัล
ใช่ ใช่แล้ว
เอ้างั้นทุกคนครับเตรียมตัวให้ดีครับสำหรับ wristband สีส้มที่อยู่ในข้อมือของทุกคนนะครับถ้าขึ้นหมายเลขอะไรและตรงกับคุณรีบยกมือด่วนเลยนะครับอันนี้รางวัลคือ cash card มูลค่า 1,000 บาทพร้อมหรือยังทีมงานพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วนะครับ